สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับช่อง niwattasawang นะครับหรือโน๊ต ศาสตรานะครับช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับมีดหมอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับมีดแท้ดูยังไงนะครับเอกลักษณ์ของมีดแท้ที่เล่นหาตามมาตรฐานสากลดูตรงไหนนะครับก็ผมมีความรู้มาแบ่งปันให้นะครับก็ วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับนี้จะเป็นการลงลึกลงไปสักหน่อยนะครับก็จะเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีงานช่างตี๋นะครับงานช่างตี๋นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยจะถูกโฉลกกับมีดหลวงพ่อบุญมีที่ ตอกโดยช่างตี๋อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าจะได้มาบ่อยบ่อยที่สุดเลยแล้วก็ด้วยช่างตี๋เนี่ยเป็นช่างที่ตอกตั้งแต่ยุคต้นนะครับจนถึงยุคปลายเลยนะครับตอกตั้งแต่ยุคต้นจนถึงยุคปลายก็ทำให้มีด มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับมีจำนวนค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวผมเนี่ย จะได้มาบ่อยมากนะได้มาทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับแล้วก็ช่างตี๋เนี่ยเป็นช่างที่ตอก ใบมีดเนี่ยค่อนข้างสวยนะลงอักขระสวยงามนะครับแล้วก็ มีการพัฒนาลายมือตั้งแต่ยุคต้นจนถึง ยุคปลายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยวันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับมันเหมือนเป็นเหมือนการ ทบทวนนะครับ ผมเคยลงคลิปไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับงานช่างตี๋ก็ ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะครับอันนั้นจะลงละเอียดค่อนข้างละเอียดนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมา ให้ดูรายละเอียดนะครับสำหรับมีดยุคต้น แล้วก็มายุคกลางนะครับ ของงานช่างตี๋มีลักษณะเป็นยังไงนะครับก็มียุคต้นอยู่3เล่มก็คือเล่ม3เล่มนี้นะครับส่วนเล่มนี้ก็จะยุคกลางมาหน่อยนะครับก็เป็นงานช่างตี๋เหมือนกันแต่ก็ถือว่าเก่านะครับเล่มนี้ อายุค่อนข้างลึกเลยแล้วก็ที่สำคัญคือสวยดูง่ายเดิมๆดีนะครับเล่มนี้ นะ สำหรับเล่มนี้นะครับก็จะเป็นเอ็นข้าวเกรียบนะครับเอ็นข้าวเกรียบ มีดเอ็นข้าวเกรียบเนี่ยจะเล่นหาแพงนะครับแพงกว่าทุกมีดเลยนะครับในถ้าเทียบสภาพเดียวกันนะครับเทียบกันอยู่ในสภาพเดียวกันนี่คือเอ็นข้าวเกรียบนะครับ นี่ ที่ เล่นหาค่อนข้างแพงเนี่ยเพราะว่า เอ็นข้าวเกรียบแบบนี้นะครับส่วนใหญ่พอผ่านกาลเวลามาเนี่ย10 ปี 20 ปีส่วนใหญ่เอ็นพวกนี้จะขาดชำรุดไปนะครับหรือไม่ก็แห้งกรอบไปเลยนะครับทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยมีดก็จะไม่เหลือแล้วเนี่ยแบบนี้มันก็จะไม่เหลือมันจะหลุดหายไปนะครับแต่ถ้ามีดเล่มไหนนะครับที่มีเอ็นข้าวเกรียบแบบนี้นะครับยังอยู่เดิมๆนะครับ เล่นหากันแพงนะครับแพงมากนะครับแพงมากนะครับเนี่ยแบบนี้ใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาให้ผมได้เลยนะผมรับเช่าหลักหมื่นนะเป็นหมื่นนะครับแบบนี้นะฮะ ได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเอ็นข้าวเกรียบที่ เอามาผูกใหม่ก็มีเดี๋ยววันนี้จะมาส่องให้ดูว่ามันดูตรงไหนนะครับมีทั้งผูกใหม่นะครับเอ็นข้าวเกรียบเดิมๆก็มีที่เล่นกันแพงก็คือเอ็นข้าวเกรียบเดิมๆนะครับแต่ระวังนะครับก็จะมี การเอาเอ็นข้าวเกรียบมาพันใหม่อย่างเงี้ย แต่เขาขายเป็นราคามีดเดิมๆอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆดูนะครับมีดแท้ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ ราคาที่เราเช่าเนี่ยมันจะ แตกต่างจาก ที่เป็นสากลอยู่เยอะนะครับเยอะนะครับส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นงานยุคต้นเหมือนกันแต่เป็นเชือกนะครับเป็นเชือกยุคแรกๆนะครับ นี่สวยงามนะครับเล่มนี้ก็เดิมๆดีนะครับเดิมๆดีมากเลยนะครับเล่มนี้ สวยๆนะครับเดี๋ยวจะมาส่องให้ดูรายละเอียดนะครับแล้วก็เล่มนี้จะเป็นงานแบบ limited <laughs> งาน limited อีกแล้วนะครับเนี่ยงานแบบว่า คือมีดยุคต้นเนี่ยสมัยก่อนนะครับมีดยุคต้นนะ เขาจะไม่มีขึ้นบนตู้วัดนะครับใครอยากจะได้เนี่ยต้องไปสั่งต้องไปรอนะครับคือไปสั่งช่างทำมีดหรือตีมีดขึ้นมาดังนั้นเนี่ยใครอยากได้มีดลักษณะแบบไหนนะครับขนาดเท่าไรนะครับอยากได้ช่างต่อคนไหนก็ต้องไปเสาะหาไปทำกันขึ้นมาเองและหลวงพ่อก็จะมาปลุกเสกให้ในวันเสาร์นะครับในวันเสาร์ก็จะรวมมีดขึ้นพานไปให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับดังนั้นในมีดยุคแรกๆเนี่ย ถ้าไม่ใช่มีเป็นเอกลักษณ์ชัดเจน เดิมๆแบบนี้นะครับก็จะมีมีดแปลกๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาสั่งทำนะครับสั่งทำอย่างเล่มนี้ก็เป็นงานช่างตีแต่ว่าเป็นลายเป็นใบเป็นทรงใบข้าวนะครับแล้วก็ ด้ามเป็นทรงจำปีนะครับ ทรงจำปี เล่มนี้เจ้าของเดิมเป็นคนภาคใต้นะผมว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจาก มีดทางใต้นะครับซึ่งเขาก็ทำแบบที่เขาชอบนะครับเอาไว้ให้เขาบูชาเองนะครับแล้วก็ลักษณะมีดก็จะแตกต่างจาก มีดลักษณะโดยทั่วไปของเอกลักษณ์ช่างตีนะครับ นี่เล่มนี้เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นยุคกลางลงมานะครับเป็นงานช่างตีเหมือนกันนะครับ นี่แต่ก็ยังเป็นใบเหล็กอยู่นะอันนี้คือลดอักขระลงมาแล้วนะครับ ลดอักขระลงมาแล้วเล่มนี้ก็สภาพเดิมๆบ้านๆดีนะครับเนี่ย ถือว่าไม่ใช่มีดยุคปลายๆนะถือว่าอายุนี่ค่อนข้าง ก็ลึกอยู่นะครับมีความลึกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับส่วนหลายท่านเนี่ยถามว่า ไหมสามสีแบบนี้ผมเอามาจากไหนนะครับก็มันจะมีไหมยุคเก่าเลยที่ทันหลวงพ่อบุญมีก็จะนี่ตรงนี้นะฮะนี่ที่เห็นเก่าๆอันนี้ยุคนี้จะทันหลวงพ่อบุญมีนะครับส่วนสีสดๆเนี่ย ผมจะไปเช่ามาจากวัดนะครับวัดเขาสมอคอนซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับไม่ค่อยมีแล้ว ผมเวลาผมไปทำบุญเนี่ย ที่วัดเขาสมอคอนเนี่ยผมจะไม่เอาวัตถุมงคลอะไรอย่างอื่นมาเลยนอกจาก ไหมเศษสีนะครับจะทำ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับจะไม่เอาวัตถุมงคลอะไรมาเลยผมจะขอแต่ ไหมเจ็ดสีมาผมชอบเอามาพันมีดนะครับมันจะดู สวยงามดีตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับที่วัดนะครับไม่ค่อยมีแล้วผมก็ แล้วก็เป็นสายไหมที่ได้รับการปลุกเสกแล้วนะครับก็ผม จะเอามาพันมีดไว้นะครับสำหรับอันนี้ก็มาไขข้อข้องใจนะบางคนถามว่าทำไม มีดทุกเล่มที่ผมมีเนี่ยมีไหม สามสีนะครับถ้าผมพูดไหมเจ็ดสีได้ผิดนะครับมีสามสีนะครับไหมสามสีเนี่ยเอามาจากไหนนะผมมีเยอะนะครับมีเยอะผมทำบุญแล้วก็ เอาไหมสามสีแบบนี้มานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็เวลาเนิ่นนานนะครับเดี๋ยวมาดูที่เล่มเอ็นข้าวเกรียบนี่เลยนะครับ เอกลักษณ์ช่างตี๋เนี่ยเมื่ออยู่ในฝักนะครับเมื่ออยู่ในฝักเนี่ย ด้ามเขาจะค่อนข้างทิ่มลงนะครับ ด้ามเขาจะทิ่มลงแบบนี้นะฮะทิ่มลงพื้นแบบนี้ลักษณะโค้งๆเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเห็นในฝักเลยถ้าจะรู้เลยว่าเป็นช่างตี๋นะถ้าลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ งานเอกลักษณ์ช่างตี๋เห็นไหมไม่ว่ายุคไหนจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน ยุคแรกนี่ก็จะมีทั้ง อุดตูดด้ามนะครับแล้วก็ไม่อุดตูดด้ามก็มีแบบนี้ก็มีนะครับก็เดี๋ยวมาส่องดูลวดลายกันนะครับ นี่ในทุกๆคลิปนะครับที่ผมเน้นย้ำก็คือจุดบริเวณ เข้ากันนะครับเข้ากันใบมีดนะฮะ เนี่ยลักษณะ ชันที่อุดนะครับต้องแห้งนะครับแห้งสนิทเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะแห้งสนิทอันนี้คือเดิมๆนะครับเดิมๆไม่ได้รับการ บิ้วมาเปลี่ยนมานะครับเดี๋ยวดูให้แห้งแห้งเก่าดูเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ แล้วอลูมิเนียม ช่วง ปอกรัดกันเนี่ยก็จะเป็นแบบหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเห็นไหมครับ มีความใสมันเงาเห็นไหมครับนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับงานยุคใหม่ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ มันจะมีความเก่าแล้วก็ เนื้อหาค่อนข้างดีเนี่ยเป็นอลูมิเนียมที่ค่อนข้าง มีความใสแวววาวเห็นไหมครับ จุดต่อระหว่างไม้เนี่ยมันจะมีรอยยุบย่นธรรมชาตินะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ดูอลูมิเนียมนะเมื่อกี้อาจจะส่องไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับรอยยุบย่นธรรมชาติเห็นไหมครับ ไม้นี่จะเป็นไม้ปลูนะครับไม้ปลูยุคแรกๆเขาเรียกไม้ปลูนะครับเนี่ยรอยยุบย่นธรรมชาติเห็นไหมครับ ตูดด้ามก็จะเป็น แบบหล่อโบราณนะครับเนี่ยดูเนื้อหานะครับเนี่ยจำโลหะให้ได้นะครับเล่นมีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ย ถ้าเจอใสๆแบบนี้นะครับใสๆแต่ว่ามันจะมีเหมือนแบบ ขาวๆขุ่นๆเคลือบๆอยู่นิดหน่อยนะแต่มันมีความแวววาวเล่นแสงเห็นไหมครับแบบนี้แท้ชัวร์นะครับถ้าเจอนะครับ ส่วนตูดมีดนะครับ ตูดด้ามนะครับ ช่างตีจะมีเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับเอกลักษณ์เหมือนกันบางคนเนี่ยมองข้ามตูดด้ามไปแต่ละช่างเนี่ยทำไม่เหมือนกันเลยนะครับของช่างตีเนี่ย เขาจะมี ตูดด้ามเนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเลยปิ้นออกมาเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเลยปิ้นออกมาแบบนี้งานยุคต้นๆนะงานยุคต้นจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเลยปิ้นออกมาอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยถ้าผิดเพี้ยนจากนี้นะครับถ้าแบบตูดด้ามมันมุบเข้าไปนะครับมุบเข้าไปหรือแบบเป็นหุ้มถ้าเป็นงานยุคต้นนะถ้าเป็นงานยุคต้น ถือว่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อาจจะมีการทำใหม่เปลี่ยนมานะครับเนี่ยถ้าเอกลักษณ์เดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เลยเนี่ยดูฮะนะฮะ เหมือนไส้เขาจะปิ้นออกมาแบบนี้เนี่ยดูบางทีเนี่ยเห็นแค่ตูดมีดเนี่ยรู้เลยว่ามีดเล่มนี้เป็นงานช่างตีนะครับนี่เห็นไหมฮะ เล่มสองเล่มนี้จริงๆนะอายุใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันต่างกันแค่เล่มนี้เป็นเอ็นข้าวเกรียบเล่มนี้เป็นเชือกเองนะครับเนี่ยอายุใกล้เคียงกัน ดูเหล็กนะครับ เหล็กตีค่อนข้างดีนะครับมีดหลวงพ่อบุญมีไม่ใช่มีดใหม่ๆอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับท่านเนี่ยทำมีดมานานมากนะครับตั้งแต่ปี 2480 ขึ้นมาเลยนะครับเรียกว่าอาจจะทำก่อนหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยด้วยซ้ำนะครับ มีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ยเก่านะครับเก่ายุคแรกๆนะฮะ เห็นไหมครับ ส่วนเอกลักษณ์ลายมือนะครับ บริเวณโคนมีดนะครับยุคต้นๆเนี่ย ช่างตีจะตอก ลายเกล็ดปลาแบบนี้นะฮะสวนไปสวนมาสวนกลับไปกลับมาแบบนี้ เนี่ย ลายเกล็ดปลาสวนไปสวนมาแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ แล้วตัวตุ๊กตานะครับก็จะมีลักษณะแท่นใหญ่ แท่นใหญ่เห็นไหมครับ แท่นใหญ่ตัวอิสวาสุนะครับดูตัวลักษณะ นี่ ดูลักษณะตัวอักขระขอบเห็นไหมครับ จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์เลย ตัวเหมือนสระอิเนี่ยจะสั้นๆหางสั้นๆนะครับเห็นไหมฮะ ส่วนตัวอุณาโลมช่างตีก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันงานช่างตีเนี่ยจะตอกสลับวงเล็บแบบนี้ เห็นแบบนี้ก็คืองานช่างตีเลยแต่ช่างอื่นก็มีนะครับมีตอกเหมือนกันบางทีเขาก็ อาจจะเบื่อๆนะครับผมเคยถามช่างบางทีตอกซ้ำไปซ้ำมาเขาก็เบื่อนะครับเขาก็จะเปลี่ยนแนวไปสลับเป็นฟันปลาบ้างเป็นชั้นๆบ้างซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเราดูองค์ประกอบมีด ส่วนใหญ่ให้มันแท้เป็นใช้ได้นะครับนี่แล้วก็มาดูเอกลักษณ์ลายมือต่างๆนะครับ คาถาที่ลงเนี่ย จะคาถาหลักเลยก็คือคาถาอาวุธพระเจ้านะครับคาถาอาวุธพระเจ้านะเนี่ยเห็นไหมครับดูลายมือเห็นไหมครับที่ผมให้ดูลายมือเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยดูนะครับมันจะเหมือน ลายมือ ที่มันปลอมกันไม่ได้นะฮะปลอมกันไม่ได้นี่ ดูเห็นไหมครับ ส่วนปลายเนี่ยจะมีทั้งดอกไม้ตูมและดอกไม้บานอันนี้เป็นดอกไม้ตูมนะครับเนี่ยเหมือนดอกบัวนะครับ เนี่ย โครงกระดูกงูนะครับก็จะมีลวดลายสวยงามเนี่ยงานช่างตี๋เนี่ยสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เหล็กจะเป็นเหล็กเนื้อดีมากเนี่ยบางเล่มก็ตอกสันมีดบางเล่มไม่ตอกสันมีดไม่แปลกนะครับไม่แปลก นี่ ส่วนสองเล่มนี้จะแตกต่างกันที่เล่มนี้จะตอกยันครูต่างๆนะครับ ลงไปอีกที่ด้านอีกด้านหนึ่งส่วนด้านนี้จะตอกยันธาตุนะครับ ตอกยันธาตุแล้วก็คาถาต่างๆลงไปนะครับนี่ จะมีความแตกต่างตัวนะโมพุทธายะเห็นไหมครับช่างตี๋จะมีลักษณะหางสั้นๆนี่หางสั้นๆนะครับเห็นไหมฮะ หางสั้นๆนะ เอกลักษณ์ลายมือช่างตี๋ลายตอกลึกคมชัดนะครับลึกคมชัด ท่านใดมีแบบนี้ผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลย ส่งมาได้นะครับหลักหมื่น ถ้าเป็นยุคต้นนะแต่ถ้าเป็น มีดยุคกลางยุคปลายเนี่ย ก็จะเล่นกันอยู่ปัจจุบันนะครับเนี่ยปี2565เนี่ยก็ยังอยู่กัน หลักพันหลักพันสวยๆจริงๆแล้วก็เป็นงานลึกๆถึงจะไปถึงหลักหมื่นนะครับถึงจะไปถึงหลักหมื่นแต่ถ้าแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย มาได้เลยครับหลักหมื่นแน่นอนนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ตกลงกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกว่าเป็นงานยุคต้นนะครับก็คือตัววรรคที่เหมือนสระโอนะฮะเนี่ย ถ้าเป็นตัวตรงๆแล้วก็ขีดแบบนี้นะครับเนี่ย เหมือนตัวสระโอนะครับ งานแบบนี้เป็นงานยุคต้นแน่นอนนะครับไม่ว่าช่างอะไรนะครับไม่ว่าช่างอะไรเจอแบบนี้นี่ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับถ้าเกิดเป็นนักสะสมนะครับไปเจอที่ไหนนะครับเนี่ยตัวเหมือนสระโอเนี่ยครับ เป็นงานยุคต้นนะครับยุคต้นก่อนที่เขาจะมาทำเป็นแบบ ตัววรรคเหมือนวงเล็บนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นงานยุคต้นใบมีดแวววาวสวยงามเล่มนี้ สวยสุดๆนะครับ นี่เห็นไหมครับเอ็นข้าวเกรียบ ส่วนเอ็นข้าวเกรียบนะครับที่ผูกเดิมเป็นยังไงนะครับเล่มนี้คือเดิมๆนะครับเดิมๆนี่ดูลักษณะเอ็นข้าวเกรียบนะครับ มันจะมีรอยฝุ่นรอยรัดนะอยู่ ที่ ฝักมีดด้านล่างนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วตัวที่เป็นรอยมัดเนี่ยมันจะมีลักษณะแน่น ตึงนะครับแน่นตึง เนี่ยฮะดูฮะเห็นไหมฮะ แน่นตึงนะครับเห็นไหมครับนี่ดู มันจะมีการกอดรัดแน่นตึงนะครับเนี่ย ฝักมีดแห้งเก่าธรรมชาตินะครับไม้มีความมันเงาธรรมชาตินะครับอลูมิเนียม สักครู่นะครับ นี่อลูมิเนียมสมัยหลวงพ่อบุญมีนะครับนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กกระป๋องนมตาหมีนะครับที่เอาไว้ใส่พวก น้ำโอเลี้ยงนะครับสมัยก่อนนะฮะเนี่ย จำวัสดุให้ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เอ็นข้าวเกรียบแบบ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับนี่ ดูว่าไม้เก่าไม่เก่าเลยดูที่ปากฝักนะครับดูปากฝัก นี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นชัดเลยมีการเซาะใหม่ไหมอะไรใหม่ไหมดูที่ปากฝักได้จบเลยนะครับ เห็นไหมครับ มาดูเล่มนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเก่าลึกปึ๊กเห็นไหมครับ นี่ไม้ดูเชือกอันนี้เชือกเป็นยุคเชือกยุคแรกๆนะครับเชือกยุคแรกๆจริงๆเชือกแบบนี้มันก็มีความอายุในสูสีกันเลยสูสีกันเลยนะครับสองเล่มเนี้ย สูสีกันเลย งานแบบนี้หาเช่ายากมากนะครับบางเล่มนี่ผมตามนานเลยนะครับกว่าจะได้มานะเป็นปีนะครับ นี่ดูครับ การกลัดฝักเนี่ยมีทั้งแบบด้านข้างแล้วก็ด้านท้องเห็นไหมครับนี่ ดูอายุเห็นไหมครับ นี่เอ็นข้าวเกรียบนะครับอันนี้เชือกสมัยแรกๆนะครับยุคแรกๆดูฮะอลูมิเนียมนี่จะสีสันใกล้เคียงกันเลย นี่ดูฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าจำสีสันอลูมิเนียมนะครับลักษณะอลูมิเนียมได้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ มีดหลวงพ่อบุญมีนะครับแต่ว่าเล่นยากก็ไม่ยากนะครับอยู่ที่เรา ศึกษาดีๆนะครับนี่ งานยุคต้นนะครับงานยุคต้นก็พอจะได้ รู้เอกลักษณ์กันไปบ้างนะครับนี่นะฮะ ตูดด้ามต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ลักษณะฝักนะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็เมื่อเสียบมีดลงไป มีลักษณะแบบนี้ ปลายด้ามจะชี้ลงนิดหน่อยนะฮะ ฝักจะค่อนข้างโค้งๆนิดๆนะครับสวยครับมีดหลวงพ่อบุญมีงานช่างตี๋ ส่วนเล่มนี้เป็นงานช่างตี๋เหมือนกันแต่ว่า เล่มนี้เนี่ยผมเอาเอ็นมาผูกใหม่จะเป็นเอ็นข้าวเกรียบเดิมนะครับแต่เอามาผูกใหม่เพราะว่ามันมีเหลืออยู่ผมเสียดายนะครับเนี่ยเลยเรามาดูกันว่า มันต่างกันยังไงนะครับ เนี่ยนี่คือเอ็นเดิมนะครับ เนี่ยแต่ดูรอยผูกเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ผมผูกเองนะครับ เนี่ยมันจะ ไม่แน่นไม่ขมึงตึงเหมือนแบบ ของเดิมๆนะครับนี่ดู นี่ของเดิมมันจะแห้งแล้วก็ มันจะแน่นตึงนะฮะเนี่ยพอมาสมมตินี่เห็นไหมฮะเนี่ยมีความไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเป็นยุคแรกๆเนี่ย เอ็นข้าวเกรียบแบบนี้จะเส้นค่อนข้างเล็กค่อนข้างเล็กนะครับเอ็นแบบนี้ไม่มีขายแล้วนะปัจจุบันนะครับ ไม่มีขายแล้วครับคือ มีดแท้เนี่ยจะผูกเอ็นหรือไม่ผูกเอ็นเนี่ยผมไม่ได้ ใส่ใจในรายละเอียดนี้นะครับแต่ว่าเวลาเช่าหาเนี่ยมันจะมี มีดผูกเดิมแล้วก็ไม่ผูกเดิมนะครับก็เราก็ดูดีๆนะครับเราจะได้เช่าซื้อ ได้ถูกราคานะครับ เดี๋ยวมาดูที่เล่มนี้กันต่อนะครับเล่มนี้เป็นงานทำพิเศษนะครับด้านหนึ่งจะตอกยันพระเจ้า16พระองค์นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น คาถาอาวุธพระเจ้าเหมือนปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าเล่มนี้ทำพิเศษก็คือทรงเป็นใบทรงใบข้าวเล่มนี้จะเป็นแบบ limited นะครับผมเล่นมาเนี่ยก็เพิ่งเจอเล่มแรกนะครับเนี่ยลายมือมันก็จะชัดเจน เหมือนกันนะครับเหมือนเดิม กันมีดแบบรอนะครับนี่ รอยยุบย่นของไม้ธรรมชาตินะครับด้ามนี้จะเป็น ทำเป็นทรงจำปีนะครับทรงจำปี นะครับ ซึ่งผมดูว่าก็สวยงามสวยงามดีนะครับ ดูความเก่าของไม้นะครับอลูมิเนียมนี่เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ นี่ก็มีงานช่างตี นะครับนี่ดูนะครับ นี่งานยุคต้นนะครับงานยุคต้น แบบนี้ผมเช่ามาเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะ นี่ เห็นไหมครับ ลักษณะเหล็กนะฮะเหล็กดีเลยนะครับเหล็กแวววาวเป็นเหล็กที่ตีไฟนะครับเหล็กตีไฟแบบโบราณนะครับ งานสวยคลาสสิกนะครับ เล่มนี้จะมีเอกลักษณ์เด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสันมีดนะครับ สันมีดตอกลายด้วยนะครับแล้วก็ตอกที่ท้องมีดด้วยนะครับไม่เคยเจอในมีดเล่มไหนเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ limited จริงๆนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของก็น่าจะสั่งช่างทำพิเศษนะครับให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีดงานยุคต้นเนี่ยหายากนะครับหายากมากนะครับคือถ้าเจอก็ไม่ค่อยมีใครจะปล่อยกันนะครับ นี่ นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับจะเป็นงานยุคต่อมาของช่างตีซึ่งหลวงพ่อบุญมีเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากก็ช่างก็จะลดอักขระลงไปนะครับลดอักขระลงไปแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมเนี่ยเสียบฝักเข้าไปนะครับปลายด้ามชี้ลงหน่อยๆนะครับ แล้วก็ลักษณะแหมผมยังไม่ได้พูดเรื่องลักษณะแหม งานช่างตีเนี่ยลักษณะแหมงานช่างตีนะครับหรืออลูมิเนียมที่หุ้มเนี่ย ปลายจะยาวนะครับ ปลายจะยาวแล้วก็จะมา เล็กๆเนี่ยสามป้องอันนี้หลุดไป นะครับเล็กๆ3ป้องแล้วก็ท้ายสั้น ท้ายสั้นอันนี้คือเอกลักษณ์ช่างตีที่เราเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยเห็นแค่นี้นะครับ รู้เลยว่างานช่างตีนะครับปลายยาวนะครับ แล้วก็มีบ้างอยู่3บ้างแล้วก็ท้ายจะสั้น ท้ายสั้นเล็กเห็นไหมฮะ แต่เล่มนี้เขาทำพิเศษนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เป็นเอกลักษณ์เดิมๆจะสั้นเห็นไหมครับ โอเค วันนี้ก็ เรียนรู้เอกลักษณ์ช่างตี๋ไปเต็มๆเลยนะครับ ก็เนี่ยฮะดูนะครับ ฝากในปลายยาวอลูมิเนียมยาวใหญ่นะครับแล้วก็ มีอยู่3บ้างแล้วก็ท้ายจะสั้นนะครับนี่ งานยุคกลางยุคปลายเนี่ยช่างเขาก็รีบตอกนะครับเพื่อจะให้ได้ปริมาณมีดดังนั้นเนี่ยเรามาตอกอักขระเยอะๆแบบมีดยุคเก่าเนี่ยตอกอย่างนี้ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลานานกว่าจะได้เล่มหนึ่งเนี่ยต้องพิถีพิถันอย่างมากนะครับพอความต้องการของชาวบ้านค่อนข้างเยอะเนี่ยช่างเขาก็ ลดปริมาณการตอกนะความยุ่งยากลดความยุ่งยากลงนะครับคาถาที่ลงก็จะเป็นคาถาสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ อย่างด้านนี้ก็จะเป็นคาถา พระนารายณ์ตึงไตรภพนะครับพระสัมสัมวิสเทพะ มะอาอุนะครับ เขาก็จะลดลักขระลงนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันนะครับ นี่เอกลักษณ์ตรงโคนมีดก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยแรกๆจะเป็นลายสลับฟันปลานะครับวงเล็บตอนนี้เขาก็จะตอกเป็นวงเล็บ2อันแค่นั้นนะครับเหมือนหนวด ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี แท่นมีแท่นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าตัวตุ๊กตาก็จะเหมือนเดิมฐานใหญ่นะครับเห็นไหมครับตัวอิสวาสุคล้ายๆเดิมเลยนะครับเดี๋ยวลองเทียบดู นี่ เห็นไหมครับเขาจะลดความยุ่งยากลงนะครับตัวอุณาโลมก็เหมือนเดิมนะงานช่างตี๋นะครับ สลับวงเล็บเห็นไหมครับอิสวาสุเหมือนเดิม นะครับอักขระก็ ตอกลดลงนะครับลดลงด้านนี้จะเป็นยุคแรกๆจะเป็นอายุพระเจ้าต่อมาก็จะเป็น คาถา ย่อลงมาอย่างอันนี้ก็เป็นพระสัมสัม วิสะเทพะนะครับพระอาอุพระนารายณ์ตึงไตรภพนะครับ ส่วนด้านนี้ พวก ยันครูต่างๆก็ไม่ได้ลงแล้วนะครับก็จะต่อพวกยันธาตุยันอะไรลงไปนะครับพวกนะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอุอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะครับแล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกก็จะลดความยุ่งยากลงไปแต่ว่าความขลังเนี่ยเหมือนเดิมนะครับความขลังเหมือนเดิมแล้วก็มีดเนื้องานก็ยังดีอยู่นะเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นเหล็กเนื้อดีเหมือนเดิมนะครับ นี่ดูความเก่านะฮะ นี่มีดเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นสภาพบ้านๆเลยเนี่ยยอยุบย่นของไม้เห็นไหมครับ นี่ ดูฮะ ลักษณะลายมือเหมือนเดิมนะครับยุคต้นตอบไงยุคกลางยุคปลายช่างตี๋ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนลายมือเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะ สวยนะครับเล่มนี้สวย นี่ดูไม้นะครับ มีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ยอายุ50-60 ปีแล้วนะครับก็ไม่ใช่มีดใหม่ๆนะครับเดี๋ยวดู นะครับเดิมๆดีจังเลยนะครับเล่มนี้นะ นะครับ เก่าลึกปึ๊กนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเดิมๆมันจะมีการหดตัวนะครับเนี่ยมีร่องรอยความเก่าให้เราดูนะครับเห็นไหม รอยขี้ยุงนะครับ นี่ สวยงามเดิมๆมีสภาพแบบนี้ผมชอบมากเลยนะ โอเคก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับกับมีดหลวงพ่อบุญมี งานช่างตี๋นะครับงานช่างตี๋ ถ้าท่านใดมีอะไรต้องการสอบถามนะครับปล่อยให้เช่าหรือไปดูของที่ผมสะสมหรือปล่อยให้บูชาเนี่ยก็ไปดูได้ที่เพจโน๊ตศาสตรานะครับที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับหรือว่า Facebook ผมชื่อเดียวกับ YouTube ก็คือ niwattasawang นะครับเข้าไปติดตาม ไป ดู ของ ต่างๆที่ผมเช่าหาได้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมากนะครับวันนี้น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับได้มีดอะไรใหม่ๆมาเนี่ยก็จะ มาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะพอเป็นเท่านี้นะครับเวลาก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ